ทุกคนพบกันมาใน Rebirth Champions Ultimate ซึ่งหลังจากคลิปที่แล้วที่พวกเรานั้นจะปลดล็อกด่านต่อไปแล้ว
ใช่แล้ ว
แต่เราเหลือแค่รอมินดี้มินดี้เธอมาเร็ว เธอช้ามากมาเร็ว
วัน
bro ตามลงมาเร็วมินดี้เธอยังไม่ได้เก็บผลไม้เลยมาถึงเก็บผลไม้สำหรับ quest ให้หมดอะมาเร็ว
เก็บแล้ว
เธอต้องมีผลไม้เพิ่มสำหรับ quest เธอซื้อแอปเปิลดิ ตรงเนี้ย อันแรกสุดแอปเปิลนะอัปเกรดแอปเปิล คราวนี้เธอหาเอาดิเอาดิไปที่แอปเปิลดิ ไปที่ต้นแอปเปิลซิมดิ เก็บ โอเคทำเสร็จแล้วเหลือแค่เธอต้อง rebirth อะ แล้ว เธอกดไปเลย เดี๋ยวทำไมเธอไม่ไปตรงอัปเกรดอะตามเรามาเร็ว
โอเค
ดีแล้วทำไมเธอไม่ใช้น้ำยาคลิกอะ
น้ำยาคิด อะไร
เราเธอมีน้ำยาอยู่900คลิกเนี่ยกดไป มีด้วยหลายๆอันแอปเปิ้ล แล้วเธอก็เอาเพชรด้วยคุณเพชร
เอาไปมั้ง
อันนี้ กดไปเลยเยอะๆอันนี้ด้วย เล่นเป็นยัง
ตั้งนานแล้ว
bro แล้วทำไมเธอไม่ใช้ผลไม้อ่ะ
ไม่อยากใช้
Stop the cap เธอไม่รู้ เดี๋ยวเพิ่มโชคแล้วก็ เดี๋ยวเพิ่มปุ่มดิเอ้ย อันนี้คืออะไร Toxic เพชรหลัก หืม เทปเมนดี้ ใช้น้ำยากับผลไม้ตอน rebirth เข้าใจ แล้วก็เอาเพชรที่เธอได้อะมาอัปเกรดตรงนี้
รู้แล้วรู้ตั้งนานแล้ว
รู้แล้วแล้วทำไมเธอไม่เห็นอัปเกรดเลยอะ <laughs>
เธอไม่บอก
What ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะ6 6 6 6 6 6 6
แล้วคงใกล้เสร็จแล้ว
เร็วๆ
เหลืออีก7เหลืออีก6
bro ถ้ามีเพชรตั้งเยอะอัปเกรดปุ่ม
เหลือ 5
rebirth สิ
เหลืออีก3เหลือ2
ต้องมีเสลียงที่ดีกว่านี้
เหลือ 3
อ๋อใช่ละอัปเกรดโชคไปมันดีได้หรอ
แล้วคงดูอันสุดท้ายแล้ว
อ๋อ โอเค ไปแล้วไปแล้ว Yes sir มันดีไปแล้วไปตามมาแล้ว
Let's go.
ดูโชคก่อนอันนี้เพิ่มปะ
แล้วก็เลือก
ประมาณ 35เอาแล้วแล้วแต่
ว้าวสวยมา
yes โย
ก
สวยอ่ะ
เอาจริงๆแล้วฉันรู้ตั้งนานแล้วเพราะว่าฉันแอบ
หีบอะมันได้หีบ หีบมาเก็บหีบเร็ว โย
เอาของเอาจริงๆฉันรู้ตั้งนานแล้วเพราะว่าฉันดูแบบ
Stop the cap.
แล้วของฉันดูแบบนี้ แล้วฉันก็เห็นหีบแบบ
เราเธอหยุด capping เดี๋ยวมีหีบอยู่ตรงเนี้ย
แล้วแกอิจฉาฉันแน่เลย
ได้อะไรอ่ะ นี่ใครอ่ะ NPC เหรอ อ๋อ แล้วเขาแช่บ่อน้ำร้อนน้ำเดี
หาน้ำร้อนตรงไหนเลยแคนดิโค
ที่นี่มีเยอะมากเลยอ่ะ เออมันก็อาจจะเย็นหรืออะไรก็ไม่รู้อะ
ร้อนนี่มันมีไออะ
เอาไหนบอกไม่ร้อน เลยเดียวเลย
อะไร
เอ้ยเราไปเป็นแอตแลนติสเหรอ
บ่อน้ำร้อนอะไร
ที่นี่สวยมากเลยแต่นี้คืออะไรอ่ะ
โอ้ยดูดิมีปลาหมึกด้วย
เฮ้ยแล้วเข้ามามันดีเข้ามาเร็ว
อุ้ยทะเลเหรอ
เดี๋ยวเข้ามาในบ้านเร็ว
อุ้ยฉันเห็นข้างหลัง อุ้ย
เข้ามาเร็วเด้
สวยอะ
เด้ลงมาเร็วเข้ามาตรงนี้
แต่ต่อไป
มีด้วยอ่ะ อ๋อเริ่มกระโดด เออไปตามเรามาเร็วเฮ้ยอะไรคือ hash potion อ๋อใช่ เรา rebirth ก่อน นี่ไงไข่สุ่มไข่กันเร็วดิ มาเร็ว
ไหน First try โอเค Second try อุ้ยได้แหละ Second up second try
This เราได้แลด้วยอ่ะ
อีเป็ด
Yo
อ่ะ second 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 try
Yeah. Come on lady, come on lady, £1 please.
second second try
เฮ้ย200เลยอ่ะ Very very good เออ คูณมาเยอะมากเลยอ่ะ อ๋อมันดี้รู้แล้ว
ได้อีกตัวหนึ่ง
ถ้าเกิดอยากได้อ่ะต้องใช้นิมดี้ โชค
อะไรไม่ช่วย
ใช้โชคเร็ว
แอะแอะ
Please ส่งได้ประมาณ15 นาที ไม่ได้ เดี๋ยวเราดูก่อน นี่เทรดอะไร หรือว่าเขาจะให้สัตว์เลี้ยงฟรี
ปีก
ส้ม แล เฮ้ย epic
อยากได้ฟอร์มล่างอ่ะ
Epic สองอันเลยอะ เราไปทำเป็นทองแล้ว เดี๋ยว epic มาทำเป็นทองเร็ว
อ่ะ
โรแอปเปิล
มันเน่า
ดูก่อน นี่เราไม่ได้อะ สุ่มต่อ ย่อ ได้ตำนานปะอันนี้เพิ่มช่องมาเท่าไหร่เนี่ย 0.49% เลยนะ เฮ้ย shiny bro please give me luck
แล้วคงดูดิทีมเราเหมือนกันเลยอ่ะ
จริง เออจริงอ่ะทีมพวกเราเหมือนกันเลยอ่ะดูดิ Asmat Demon อ่ะ แต่ฉันเอามาซูมอันนี้เพื่อตำนานตัวนี้ดีกว่า เนี่ย0.49% เท่าปะ
แล้วเด็กกันไหน
เขาได้เหรอ โย ดูดิ ชีส เดี๋ยวดูก่อน
โคตรเท่เลยอ่ะ
จริงลองได้ปะ ดูดิ
คิว เหมือนแมงมุม
โอ้
โดนเคมีคอลกิน
เราสุ่มตรงนี้ต่อนะแต่แบบที่นี่น่าจะอันตรายนะเนี่ย bro
อันตรายมาก
จากทุ่งหญ้ามาสู่นิวเคลียร์อันตรายมาก โอ้ epic ตัวหนึ่ง
เจอหีบ
เราจะไปทำเป็นgold ได้ปะ อ๋อ craft หนึ่งได้เราไม่เห็น เนี่ยได้ด้วย
โกเหมือนกัน
โอเค นี่ Give me ลองแล้วกันตำนาน Please No ร้อง This นี่ดูดิไข่มันเหมือนแบบเก็บสัตว์เลี้ยงที่แบบถูกนิวเคลียร์มาเนาะใช่ป่ะ ไม่ได้อะ ดูโชคเราสิเต็มเลย
เดี๋ยวดิ อันนี้ดีกว่าอันนี้แล้วอ่ะ
เราลงการตำนาน
อันนี้กากอ่ะ อันนี้กาก โอ้ย
Please
โคตรดี
อ้าว Bruh เราจะต้องรีบ rebirth ดูของเรา แต่ไหนๆก็มันที่เราคิดว่าที่นี่แบบมี radiation เยอะมากเลยอะ แต่เราขอดูตำนานเธอหน่อยเดี๋ยวป้ามันดิ อย่างเท่
ซอสเกม
อย่างเท่เลยอะอยู่เฉยๆนะเราไม่เห็นตำนานเธออะ bro
อะไรโบอะไร
ดูดิ abomination อะตัวนี้มันน่าจะถูกนิวเคลียร์แรงนิวเคลียร์มาเยอะมากเลยนะ โอ้โห
ถ้านิวเคลียร์ไม่ใช่สารเคมีโก้
สารนิวเคลียร์ไง nuclear radiation ไงมันดิ เราพูดจริงๆเราไม่ได้ตำนานหรอก Bruh What? Oh, the gold radiation. โห800เลยเหรอ เยอะเกิน เราคิดว่าหยุดเถอะ เรา rebirth ละ เอามันอยู่ตรงนี้ เราได้ common มาเยอะ เราก็น่าจะทำให้ common กลายเป็น ได้ ยังไงเราทำให้ common กลายเป็น radiation ได้ Yes sir. บ๊ายบายนะ set hour of time. Sheesh. เราดูสัตว์เลี้ยงก่อน ถ้าทำนี้ได้เป็นทอง เอาไม่สัตว์เลี้ยง5 ตัวเนี่ย
เราต้องกลับไปอัปเกรด rebirth เพราะว่าตอนนี้ฉันเพิ่มเปอร์เซ็นต์อย่างเดียวไม่เพิ่มเลขข้างหน้า
จริงๆเราไปเพิ่มโชคได้ดีกว่า อันนี้เดี๋ยวเราเพิ่ม luck multiplier ดีกว่านะทุกคน เพราะว่าเรารู้สึกแบบต้องมี luck multiplier
อุ้ยแล้วคงดูดิมีเคเลยอะแล้วคงดูดิ โอเคโอเคโอเค
ออร่า
เอ้ายังไม่ได้อีกเหรอ ไม่เยอะเกินฉันไปอัปเกรดอีกดีกว่า ไม่พอ
เราจะลอง trade คนนี้
อุ้ย 5K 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 5,000
What hacker เหรอ
50,000ก็5,000โอ้ย
เริ่มแล้ว ดูดิมันมีนิวเคลียร์ นี่คือแบบ toxic มากเลยอะสารแบบ
เป็น toxic ที่สุด
อันตรายรุนแรงมากเลยอะเดี๋ยวขอดมดิ แสบจมูก <laughs> เราไม่รู้ตรงนี้อันตรายตรงไหนนี่คือที่ปลอดภัยสุดแล้วเนี่ย
จะดมด้วยเหรอ
เก็บดิมีคนอยู่ในต้นไม้ด้วย ก็แบบ
อุ้ยแล้วคงอันนี้ดีกว่านี้อีกอะ
อ้าว
เนี่ย ดูดิดูทีมเรา
โอ้โหที่นี่คือแบบ แล้วคนนี้เขาก็แช่ radiation เขาจะกลายพันธุ์หรือเปล่า
เออเขาอยู่ตรงนั้นอย่างเดียวเลยหรือว่าเขาจะรอ
แล้วจะเป็นลมไปแล้วแหละดิ
อุ้ยได้อีกปีก อันหนึ่ง อุ้ยมีปีกสามอันแล้ว
ตำนานเธอ แล้วเขาดูตำนานเธอใหม่ได้ปะ ตำนานเธอเท่ดีอะ อย่างเท่เลยอะ โอ้โห เรา ดูก่อน นี่คืออะไรอะ เราไม่รู้คืออะไรอะแต่ก็ช่างมัน เรา rebirth อีกรอบนึงดีกว่าอ๋อไหนๆก็แล้วอัปเกรดฟาร์ม
ปีกอีกตัวหนึ่ง แล้วไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ดูก่อน โอเค เดี๋ยวเรารออยู่ตรงนี้ก็แล้วกัน แต่เราไม่รู้ได้ไม้มาจากไหนอะ โอเค เรื่องพูดอะไรหรอ
วันพอย
ว่าต้อง rebirth 750K รอบเลยเหรอ พูดจริงๆนะทุกคนเรา rage quit บ๊ายบาย